สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มน้อยสร้างเรื่องสตอรี่ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เสียงล้อเครื่องบินแตะรันเวย์ที่สนามบินสุวรรณภูมิ ที่มีผู้คนมากมายจอแจจอแจอยู่ หนูชื่อโออีค่ะ เป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น วันเนี้ยหนูบินตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นเลย เพื่อมาเยี่ยมแม่ของหนูที่อยู่เมืองไทย พ่อของหนูเป็นคนญี่ปุ่น มาพบรักกับแม่ของหนู ตอนมาเที่ยวที่เมืองไทย แต่ว่าตอนเนี้ยพ่อกับแม่ของหนูอะเลิกกันแล้วค่ะ ท่านเลิกกันตั้งแต่หนูยังเป็นเด็กๆอยู่เลย แล้วหนูก็ได้ไปอยู่กับพ่อของหนูที่ญี่ปุ่น นานๆที ปีละครั้งสองครั้ง หนูถึงจะได้กลับมาเยี่ยมแม่ของหนูที่เมืองไทย ตอนเนี้ยหนูโตเป็นสาวอายุสิบเก้าแล้วค่ะ แถมหนูอะยังสวยสดใสสไตล์ลูกครึ่งด้วยนะคะ พอหนูออกจากสนามบินสุวรรณภูมิ หนูก็สะพายกระเป๋าเป้ใบหนึ่ง แล้วก็เรียกรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองให้ไปส่งหนูที่สถานีโดยสารรถประจำทางสายใต้ หนูนั่งอยู่ที่เบาะหลังของรถแท็กซี่ แล้วคนขับรถแท็กซี่ ที่หน้าตาน่ากลัว แถมเขายังทำตัวน่าเกลียดด้วยนะคะ เพราะเขาชอบแอบมองดูหนูที่ใส่กระโปรงสั้น ผ่านกระจกมองหลังอยู่บ่อยๆ จนหนูอ่ะต้องนั่งหนีบขาเข้าหากันแน่นเลยค่ะ แล้วก็เอากระเป๋าเป้มาปิดบังเอาไว้ กว่ารถแท็กซี่จะไปถึงสถานีโดยสารรถประจำทางสายใต้ได้อะเล่นเอาหนูอะหายใจไม่ทั่วท้องเลยค่ะ จะไม่ให้หนูตกใจได้ยังไงล่ะคะ ก็คนขับรถแท็กซี่อะเล่นจ้องเอา จ้องเอาสักขนาดเนี้ย หนูก็เลยตกใจโมะเลยค่ะ แล้วหนูก็รีบจ่ายค่าโดยสารรถแท็กซี่ให้กับพี่คนขับรถแท็กซี่ แถมตอนหนูจ่ายเงินน่ะ พี่เขายังแอบจับมือของหนูด้วยนะคะ หนูอะเลยต้องรีบลงจากรถ ใจหนูนี้เต้นไปหมดเลยค่ะ แล้วหนูก็นึกถึงคำเตือนของแม่หนูขึ้นมาทันทีเลยว่า เดินทางคนเดียวอะให้ระวังพวกผู้ชายให้ดีๆนะ เพราะพวกผู้ชายอะพอเห็นสาวๆน่ารัก คาวาอี้แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอย่างหนูอะอาจจะอดใจไม่ไหว อาจจะมาหลอกล่อ พาหนูไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายได้ คราวนี้หนูอะเลยต้องระวังตัวให้มากกว่าเดิมเป็นสองเท่า และหนูก็ไปซื้อตั๋วเดินทางของรถประจำทางสายใต้ กรุงเทพชุมพร พอหนูขึ้นไปบนรถประจำทางสายใต้ได้ หนูก็ได้ตั๋วนั่งคู่กับผู้หญิงหน้าตาดีคนหนึ่ง อายุประมาณยี่สิบเอ็ด ใส่ชุดนักศึกษามหาลัย หนูนี่โล่งใจเลยค่ะ ที่หนูอะไม่ต้องนั่งคู่กับผู้ชาย ทำให้หนูสบายใจขึ้นมาเยอะเลย พอสาวสวยคนที่หนูจะต้องนั่งคู่กับเธอ เห็นหนูแค่นั้นแหละค่ะ เธอก็ส่งยิ้มหวานมาให้หนูทันทีเลย หนูก็เลยส่งยิ้มตาหยีกลับไปให้เธอ ผิวของเธอขาวอมชมพู ไม่แพ้ผิวสาวแดนซากุระอย่างหนูเลยค่ะ จากนั้นรถประจำทางสายใต้ก็ค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากสถานี ท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆสีทองยามเย็น หนูนั่งเบาะด้านในติดกับหน้าต่างรถ พอรถโดยสารแล่นไปได้สักพัก สาวสวยที่นั่งอยู่ข้างๆหนู เธอก็เผลอหลับ เอาหัวของเธอมาซบไหล่หนู หนูก็ปล่อยให้เธอซบไหล่ของหนูไป หนูเห็นใบหน้าของเธอ เหมือนคนอมยิ้มยังไงก็ไม่รู้ค่ะ ตอนที่เธอซบไหล่หนูอะ แล้วพอรถวิ่งไปได้สักพัก รถก็ตกหลุม เธอก็เลยตื่นขึ้นมา พี่ พี่ขอโทษนะ ที่ซบไหล่หนูอะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่ แล้วจากนั้นเธอก็เริ่มชวนหนูคุย น้องชื่ออะไรเหรอ หน้าตาน่ารักคาวาอี้จังเลยอะ หนูชื่อโออิค่ะ แล้วพี่ล่ะ พี่ชื่อพี่พลอย ว่าแต่น้องอะ หน้าตาแบบนี้เป็นลูกครึ่งเหรอ ใช่ค่ะ หนูเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นค่ะ โอ้โห ลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นด้วยเหรอนี่ น่ารักจังเลยอะ พี่ก็กำลังเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่พอดีเลยนะ เหรอคะพี่ แล้วพี่พูดได้เยอะหรือยังคะ พี่ยังพูดไม่ได้เยอะเท่าไหร่เลย ได้แค่เป็นบางคำอะ อย่างคำว่าคิมูจิอะ เหรอคะพี่ เวลาที่พี่รู้สึกดีๆอะ พี่ก็จะพูดว่าคิมูจิ อย่างตอนเนี้ย พี่ได้นั่งใกล้ๆกับสาวลูกครึ่งวัยใสน่ารักน่ารักอย่างน้องอะ พี่ก็รู้สึกดี คิมูจิด้วยนะ จริงเหรอคะพี่ จริงสิจ๊ะ พี่พลอยพูดขึ้นมา เล่นเอาหนูถึงกับเขินหน้าแดงเลยค่ะ ถึงพี่พลอยเขาจะเป็นผู้หญิง แต่เล่นมาชมหนูต่อหน้าแบบเนี้ย หนูก็อายจนเก็บทรงไม่อยู่เลย แล้วโออีมาถึงเมืองไทยแล้วเป็นยังไงมั่ง ก็ดีค่ะพี่ แต่เมื่อตอนบ่ายอะที่หนูนั่งรถแท็กซี่มา คนขับรถแท็กซี่อะน่ากลัวมากเลยค่ะ จ้องขาหนูใหญ่เลยอะ แล้วพี่พลอยก็มองขาของหนู ก็โออีอะ ขาสวยนี่นา พี่ยังอยากมีขาเรียวสวยแบบนี้บ้างจังเลย พูดจบ พี่พลอยก็เอื้อมมือมาจับขาของหนูเล่น จนหนูถึงกับสะดุ้งเลยค่ะ ทำไมโออีอะ ผิวสวยจังเลยอะ ผิวขาวอมชมพู ยังกระดอกซากุระเลย รู้ไหมว่าผิวแบบเนี้ย มันทำให้พี่หลงไหล ขอบคุณค่ะพี่ แล้วหนูก็ขยบตัวหนีพี่พลอย เพราะหนูรู้สึกแปลกๆ พอพี่พลอยเห็นหนูตัวสั่นเบาๆ เธอก็เลยรีบชักมือเล็กนุ่มขาวเนียนของเธอกลับ จากนั้นเราสองคนก็นั่งเงียบกัน แล้วรถโดยสารก็แล่นไปได้สักพักจนถึงประจวบคีรีขันธ์ ตอนนี้ก็สี่ทุ่มกว่าๆแล้ว และแอร์บนรถมันก็หนาวมากเลย จนหนูต้องเอาผ้าห่มที่อยู่บนรถมาคลุมตัวไว้ ขณะที่แสงไฟในห้องโดยสารของรถก็สลัวสลัวทำให้หนูเคลิ้มใกล้จะหลับ อยู่ๆพี่พลอยคนสวย ก็ยื่นมือบางของเธอเข้ามา หาหนู จนหนูถึงกับสะดุ้งเลยค่ะ พี่จะทำอะไรคะ แล้วพี่พลอยก็ยื่นหน้าเข้ามากระซิบที่ข้างหูของหนูเบาๆ พี่ก็จะนวดกดจุดให้หนูไง เห็นนั่งรถมานานแล้ว คงจะเมื่อย อยู่เฉยๆนะ เดี๋ยวพี่จะนวดกดจุดให้น้อง ให้น้องรู้สึกดีคีมูจิเลยแหละ ไม่เป็นไรค่ะพี่ ไม่ต้องนวดกดจุดให้หนูก็ได้ อย่าเด้อซีโออี ถ้าไม่ยอมให้พี่นวดกดจุดให้นะ เดี๋ยวพี่อยากจะย้ายที่นั่งกับผู้ชายที่หน้าตาเหมือนโจรคนนั้นน่ะเห็นมะ ที่มีหนวดมีเคราลกลุงลังอ่ะ ไม่เอานะคะพี่พลอย พี่พลอยอย่าแลกที่นั่งกับผู้ชายคนนั้นนะคะ โออีกลัวค่ะ ถ้าพี่พลอยอยากจะนวดกดจุดให้โออีก็นวดได้ตามใจเลยนะคะ แล้วพี่พลอยก็ฉีกยิ้มออกมา แล้วเธอก็เริ่มนวดกดจุดให้หนู จนหนูชักจะติดใจแล้วค่ะ เพราะพี่พลอยนวดกดจุดเก่งมากเลย เป็นยังไงบ้างโออี รู้สึกดีคิมูจิไหม รู้สึกดีคิมูจิจังเลยค่ะพี่ แล้วหนูก็ปล่อยให้พี่พลอยนวดกดจุดให้หนู จนหนูรู้สึกดีแล้วก็เผลอหลับไป มารู้ตัวอีกทีก็ใกล้จะถึงสถานีปลายทางที่หนูจะต้องลงแล้ว ก่อนที่หนูจะลงจากรถโดยสาร หนูกับพี่พลอยก็ไม่ลืมที่จะแลกเฟซแลกไลน์กันเอาไว้ โออีอย่าลืมนะ ถ้าอยากไปเที่ยวอ่ะ อย่าลืมทักมาหาพี่อีกนะ ครับค่ะพี่ แล้วหนูก็ส่งยิ้มหวานไปให้พี่พลอย หนูชักจะเริ่มชอบพี่พลอยเข้าแล้วสิ ถึงพี่พลอยอ่ะจะเป็นผู้หญิง แต่เธอก็ทำให้หนูรู้สึกดี คีมูจิได้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ